สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันคิดว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยเช้าสงกรานต์ที่แสนสดใส เฮ้ย กี่โมงละ ฮะ บ่าย 3แล้วเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ ฉันตื่นสายจังเลยอ่ะหุยใช่ วันนี้วันสงกรานต์รีบไปอาบน้ำแต่งตัวไปเล่นน้ำกันดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น ได้เล่นน้ำเว้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ผ้าซักยัง ผ้าเมื่อวานที่ซักแล้วฉันลืมตากช่างมันเถอะไม่เป็นไร เสื้อผ้ามีเยอะแยะ อาบน้ำกันดีกว่าอาจารย์แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชุดพร้อม ผมพร้อม ปืนฉีดน้ำพร้อม ลุย เล่นน้ำกันโหย นานๆทีปีหนึ่งมีครั้งเดียว เล่นให้สุด เอ้ย มี3วัน เฮ้ย มี4วัน เฮ้ย ไม่รู้เว้ย เฮ้ย มีกี่วันกันแน่เนี่ย ฉันจะเล่นให้สุดๆไปเลย ไปกัน let's go ปั่นจักรยานเล่นน้ำกันค่ะ ก้า แสดงว่าแถวนี้เขาไม่เล่น เขาไปเล่นในเมืองกันละสิ เฮ้ย สงสัย ปั่นไปเล่นในเมืองดีกว่า ตะลุย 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 ฉีดน้ำ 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 เล่นน้ำกันเถอะปกติตรงนี้เขาจะตั้งด่าน แล้วก็จะมีคนเนี่ยไม้กั้นแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีแต่คนเล่นเต็มเลย แล้วทำไม มันเงียบอย่างนี้เนี่ย เงียบเกินเบอร์ เอ้ยหรือว่าเขาไปเล่นในซอย ปีนี้เขาไม่จัดเหรอ เห็นบอกว่าจะจัดเหมือนปีที่แล้วเลยนี่นา เตรียมตัวมาเล่นงานสงกรานต์อย่างดีเลย เอ้าในซอยก็ไม่มี แถวตรงนู้น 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 แถวตรงนู้นอาจารย์ หรือว่ายังไง ปีนี้เขาไม่จัดเหรอ ต้องไปถามแม่ค้าแถวแถวร้านนี้ดูก่อน เขาไม่จัดหรือยังไง นี่ น้องคะ ขออนุญาตถามนะคะ มีอะไรคะพี่ มีอะไรหรือเปล่าคะ คือว่าสงกรานต์ปีนี้เขาไม่จัดเหรอคะ เขาจัดพรุ่งนี้นะคะพี่ ปีนี้ยังไม่เห็นมีใครเล่นเลยนะวันนี้ ยังไม่ถึงวันสงกรานต์เลยค่ะ พี่รีบไปไหนเหรอคะ อุยตายละ อ๋อขอโทษทีค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ๊ยเขินเลยอะแล้วดูฉันแต่งตัวมาขนาดนี้สิ จัดหนักจัดเต็มเลย สรุป วันนี้ไม่ใช่วันสงกรานต์พรุ่งนี้ต่างหากวันสงกรานต์จบ ฉันหลงวันเหรอเนี่ย หลงได้ไงอ่ะ สงสัยตื่นเต้นไปหน่อยละมั้ง <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บงะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายอ้ายฉันลืมวันสงกรานต์ไปได้ไงเนี่ยฉันอายเขิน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 คนมันเขินเขินเขินโอ้โอ้ย